สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆนะครับ เวลา ห้าทุ่ม แปดนาทีนะครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่ครับ หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับเขาได้เปิดทำการแสดง โอ้ยจักไปบอกก็ได้ดอก กำลังมวน เขาทำการแสดงมานะครับ แล้วก็มา ไปแก้ไขจุดบกพร่องของ หมอลำแดนเซอร์นะครับ คิวการแสดงต่างๆนะครับ ไปแก้ยูโดมแล้ว นี่เขาก็มาแก้ระบบเสียงต่อ เมื่อกี้ประชุมหมอลำแดนเซอร์ผู้ใดฟ้อนก็ถือกันเมื่อคืนนี้ชูไปอันนี้ยังก็ อันกะทิอร่อยดีแล้วคนกับปิ้นหัวอยู่อ่าก็ไปเบิ่งในวิดีโอแล้วก็แก้ไข ส่วนระบบเสียงมื่อนี้ครับ อาจารย์สร้าง ไว้แก้ไขระบบเสียง
อ่า มาแก้ไขมาแก้ไขมันมันบ่สวง
นะครับ อ่า
มาฟังแล้วมันบ่สวงขึ้นน่ะ
อ่า
นอนบ่หลับ
อ่า
ต้องมาแก้ไหม
มื่อนี้เลี้ยวการเลี้ยวงานแล้วอาจารย์สร้างเลยมา อ่าทำการจูนปรับแต่งนะครับ ให้เข้า character ของตู้ กับระบบเสียงช้าง Audio System ที่ที่เดินทางกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ถือว่า full option full option ก็ถึงเบส ถึง power นะครับ ของช้าง Audio System ครับ เรียบร้อย นี่ตอนนี้ก็จะมา
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว โจ้ซี่ตอนโซ่ซี่ก็บ่ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น
ขาได้ยาก
มัน มันต้องใช้สมาธิ
การสมาธิมันใช้สมาธิ เออนี่นะเว้ย เฮ้ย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 มันน่ะ
โอ้ อัศจรรย์เลยเราว่าเนาะ
เดี๋ยวเพิ่งรู้จักมากำลัง
สุดยอดครับพี่น้อง
ครับนี่นี่
มาจูนระบบครับเลย แค่ไป
มวน อ้าวเสี่ยอ้ามไทยรถแห่เอามีความคิดเห็นยังไง
อ่ามีความคิดเห็นว่ายังไง
จากฟังเมื่อคืนนี้เห็นข้อแตกต่าง
จาก
แตกต่างเยอะพอสมควรนะอันนี้จากจากฟังเนาะ
สาวกองคือมัน
ใช่ใช่ครับ
ฟังแล้วเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็รู้สึก
คือเปิดขึ้นแม่นรถเนี่ย
เออ ฟังฟังแล้วมัน
ฟังแล้วมันโล่งกว่าไหม
อืม
ยังเสน่ห์ไอ้ที่เออมันสิเคลียร์ขึ้นได้ลูกแบบโปโลโปเปขึ้น
ใช่ครับ ใช่
อืม เออ
มันเป็นที่กันแล้วเราเดียวบอกว่าเราการจะสร้างหยอดไปได้เลย อันดับแรกต้อง ไปหยอด หยอดใส่หลักกองก่อนญาติมันเป็นบทดี
งานตรงนี้ อ่านี่ไม่ตีมันเอาไปนะ เพราะว่า นี่อย่างต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ดอกลำโพงทุกดอก ทุกเสียงมันมาน้ำกันเนี่ย มันมาพร้อมกัน คือเดินการเดินน้ำมันเดินน้ำพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวมันก็ เพิ่มกันมาเองมันจูนกันมาเอง
ครับ ครับ
อืม ได้แล้ว เขาปัดได้ประโยชน์
ไม่ดี ไม่ป่ะ คือสิเปิด อะไรกับพื้น โอ้ยกับพื้น
ระบบเสียงสุดยอดเลยครับ
เอาเนี่ยเอาถามพอใจยังปะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงกัน
เอาลง
โอ้ย มาอาจารย์วัดมาสัมภาษณ์กันมา
โอ้ย
มาสัมภาษณ์
โอเคครับขอบคุณมากครับ
จากนาทีละ
โอ้
นะครับเนี่ยเลยเอา
จากนาทีละจากนาที
จากนาทีกับทางคนเบิ่งเหงาที่
ทานอะไรครับพ่อ
สี่นาทีครับ
ดอกครับครับเนี่ยเออ
เยอะเลย เออเอาหูอื่นแล้ว
ก็คือ อันนี้ก็อาจารย์ก็หักก็มีเวลา
เออมีหัวก็มีเวลา
แล้วก็หักก็มีระบบที่ ค่อนข้างที่จะเต็มระบบ
นั่น
ของสำหรับโล
นะ
ช้างออดิโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นะครับ
นี่ยังอ่ะ
หูอื้อ
นะครับแล้วก็ได้มามาจุดระบบอันนี้ทั้ง
ครับกอดกหูเลย
power ทั้งตู้เบสเนาะ
แมนแมน
ปีกายนี่ได้แต่ power
ปีไก่นี่ได้แต่ power
ปีนี้ตู้เบส
วันนี้ มีตู้เบรกกับ power ก็เลยต้อง
ครับ
มาเซ็ตใหม่
ครับอันนี้คือผู้ผลิตตู้
แมน
ผู้ตีตู้ไม่องศาจังใด
อ่า
มันจะออกมาเสียงใด
แมนมันต้องตัดจังที่แบบนี้
คันมันมาออกบ่คือเสียงที่เราต้องการ
แมน
ก็เลยดังนำมาปรับจูน
แมน
เมื่อคืนอาจารย์มอดเปิด power ไฟขึ้นสีเหลือง
ตาแดงเนาะ
แดงแดงแล้วบ่เคยเปิดแดงจักเทื่อพอผมใส่งานเนาะผมก็เป็นหูใจ power สร้างสามปีแล้วก็ใส่
อืม
อ่า
มาผมก็ถือว่า
อืม
หูใจ power เติบคือไฟมันขึ้น
ครับ
ไม่กับแม่นเมื่อคืนนี่กับแม่นว่าหมุนได้หมุนมันตอนนั้นเลยเด้
อ่า
เออมันทางเฮ็ดบ่ได้เฮาเฮ็
ครับ
บ่ได้
ดบ่ได้
พอมันรันแล้ว
ครับพอโชว์แล้วแม่นครับ
เออมันลั่นแล้วเด้
ครับ
มันลั่นแล้วก็เครื่องหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งแวดล้อมมันก็เฮ็ดบ่ได้มื้อมื้อมื้อวานนี่
ครับ
ก็ถามว่าเมื่อคืนนี่ดีบอกก็ดี
ครับ
พี่น้องกะว่าดังดีแต่ว่า
เออ เออ
มันต้องได้กว่านี้
มันต้องได้กว่านี้อย่างที่นะ
แม่นครับ
มันมันมันบ่แม่นแหม
มันต้องได้กว่านี้
แล้วก็การทำงานของ power มัน
มันทำงานเกินไป
ทำงานหนัก ทำงานหนักถ้านี่น่ะถ้าถ้าถ้าอีหยังมันผิด
แม่นครับ
ถ้ามันบ่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
ก็แหละ
ความความเฮาเอาเอี่ยวภาระขึ้น เขาเสียภาระไปให้อ่า
ครับ
มันที่ไปขึ้นอยู่กับดอกลำโพงกับ
ป๋า
power
ครับ
อันคือคือเขาไปสร้างภาระให้เขา
เลี้ยวเลี้ยว
ครับ
ถ้ามันถูกต้องปุ๊บ
เลี้ยวเลี้ยวครับ
มันที่ทำงานแบบสบาย
ครับ
แล้วมันดัก
ครับครับ
อย่างประมาณนี้
ครับ
อืม ประมาณนั้นด้วย
ครับ อันนี้เมื่อกี้ไฟขึ้นยังเม็ด
สี่เมตรครับ
เออมาใหม่แบบเก่าแล้วมัน
คันเปิดตาแดงซ้ำเมื่อคืนนี่อยู่ได้บ่เนี่ย
เอาตาแดงนี่
มันต้องอยู่ไปเลย
ถ้าถ้าตาแดงนู้
คือแต่ตาเดียวถ้าถ้าแต่ผมใส่งานว่า
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่าต้องมีอย่างนั้นล่ะ
หนึ่ง
แต่ไม่ใช่งานสีแดง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้
เออคันคนเป็นหมื่นน่ะ
ตอนนี้อันนี้งานอันเมื่อวานคืนนี้งานแรงป่ะ
ครับ ครับ
แต่แต่บอกอีบอกเลยไว้เลยว่ามันยังพอทันหนัง
เออ
อ่ารอลำโพงมันอันนี้ก่อน
มันต้องรอลำโพงที่มันเซ็ตโตดีๆแล้วขยับได้ที่มันที่ดังแฮงกว่านี้
ครับ เพราะ เพราะว่าตู้โซนี่บ่ทันได้เปิดเลย แม่นบ่ครับตู้โซนี่บ่ทันได้เปิดเลย
แม่น มันเปิดมันเปิด
แม่นครับ
เอ้า อ่าชุดไอ้ที่อยู่ลำเพื่อนโชว์
ลำเพิ่นโชว์ พอไปเปิดแล้ว
เอาไปเปิดงานแรกบ่ดังเลยเด้ดังดังแต่มันแข็ง
อืม
มันบ่กว้างมันบ่นั่นเลย
บ่ใหญ่
พอพองานที่สองมาปุ๊บ พอชั่วโมงแรกพอนี้ชั่วโมงที่สองมันดัง
ครับ
เริ่มดังขึ้นดังขึ้นไหม
ครับ
อันนี้ยังบ่ทันดังดอกเนี่ย
ต้องรอเวลาลำโพงมันก็อันนั้นก่อน
ซ้ำเนี่ย แต่ว่าหูอื้อแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ดังเนี่ย
<laughs> พี่รีบก่อน
มันสิดังกว่านี้อยู่
ผ่านมาหนึ่งคืน
ครับ
ก็บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังมันเดี๋ยวมันอยู่ดังขึ้นของมันเองแม่น
รอรอมันเอง รอเวลา
หมอลำนี่บ่ได้เบิดยากดอกสอดแจ้งอยู่จากสามแจ้งนี่ก็
แม่น เนาะ
เพราะว่าสาวน้อย
อืม
เตยยัง
ที่นี่
สวัสดีเสด็จพ่อเอ้ยอย่าก็อย่าก็
โอ้โอ้โอ้
น้อยเดียวพอนางลงได้ก็เอาเต้
เอาเตย
ยสาวน้อย
เอ้ยบ่เป็นหยังคือเนี่ยมอดอัน นวดแล้ว
เออแดง
เออ
ตาแดง
มับแดงมับเนาะ
ตาแดงอืม
อืม
ครับ
อืมอืม
ตาแดง
ถือว่านวดได้อันนี้เติบ
ได้ได้ได้ระดับหนึ่งแล้ว
เออครับ
ตาแดงทีนี้ว่าได้ตาแดงแบบเนี่ย
ครับ
บ่ได้ตาแดงเลยบ่ที่นี่
สี่ห้าเมตรก็ถือว่าอยู่แล้ว
เจ้ายี่ให้แดงอยู่บ่คันเสียงนี่
บ่โอ้ยอย่าแดงเนาะมันอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้ติ
อืม
ครับ
อืม ก็พอดีพอดีถือว่าดีอยู่ดีแล้วมัน
ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อสร้างครับที่ครับ
ครับ
อ่า
มา
อาจารย์มาดูแลให้
ครับ
ก็ นี่แหละ อีหยังที่มันถูกต้อง
ครับ
ครับ
มันก็มาดี
ครับ
อืม
ความทีความอย่างถูกต้อง
อืม แม่นเขาถูกต้องที่
ก็ต้องถามผู้ที่ผลิตเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดมัน
ที่เฮาว่ามันบ่ถูกบ่ถูกเนี่ยบ่แม่นว่าเฮาไปโจมตีผู้ใดบ่แม่นเฮาว่านั่นคือเฮาอยากบอกว่ามันบ่ถูก
ครับ ครับ
ถ้ามันบ่ถูกก็คือบ่ถูกมันบ่แม่น
ครับ
เฮาฟังเบิ่งน่ะมันบ่แม่นเพราะว่าการตัดบ่ถูกตัดตัดบ่แม่นหม้องมัน
ครับ
บ่แม่นว่าบ่ถูกบ่แม่นหม้องมัน มันก็ส่งผลไปต่อกับที่เฮาเฮ็ดซาวเด้
ครับ
มันบ่มาเฮาก็ต้องไปเค้นมันขึ้นบัดทีนี้เพราะว่ามันถูกถูกตัดไว้แล้ว
ครับ บ่รู้มีอาจารย์ว่าจกหูอยู่เบิดคืนคืน
อืม
จก
ล้างหูอยู่เบิดคืน
นี่นะครับพูดแล้วก็จกหู
อืม เอาบัดนี้บัดนี้ได้แล้วบัดทีนี้
ล้างหู
เออ
หายห่วงแล้วนอน
บัดนี้บ่บัดนี้ก็สิจกหูเอาครับ
เออ
ปิดหูเลยบัดนี้มัน
หู
มันแห้งหลาย
นิดหูอืม
ครับ
เอา
เป็นในสาวที่เฮ็ดออกมายังสมมุติสาวกอง
สี่แม่สี่แม่มันต้องเสียเสนียนโปะโปะโปะ
เออ นี่
มอดสตูดิโอเลยบ่
เออมอสตู
เออมาสตูดิโอ
เออ
มันบ่แม่นมอดเสาเด้
เออ
เออ
มอดสตูดิโอ
ครับ
เออ
อืม ได้แล้วโอเค
ทุกอย่างเคลียร์
โอ้ยอยาก
เดี๋ยวมาฟังอีกทีหนึงคือวันที่ยี่สิบ
อยาก
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดครับพี่น้องพ่อ
ครับ
อืม
กันอยู่บขสสาม
บ่พลาดบ่พลาดบ่พลาดแต่ว่าตั้งตู้ให้ตรงๆนี่แหละโอ้ตู้ก็บ่
นะครับยี่สิบเจ็ด
จากดูตรง
ตรงกันเลยเอียงบ่ อืมถ้าตู้ หันตัวตัวนั้นมาให้มันพอดีกันเนี่ยได้ center มันมา center กลางเนี่ยโอ้บ่มีหม้องอยู่เลย
ครับ
ครับ
อันนี้มันไปพุ่น
คือตอนนี้มันมันไปน้ำกันจังที่
แม่นมันไปถอยกันไปที่
อ่า อืมพามันไปจังที่
มันก็เลยบ่ทันดีปานใด
ครับ
นะ
ยี่สิบสี่ตู้นี่ถือว่าพอนะครับเนาะ ยี่สิบสี่ดอกนี่ข้างต่อข้างนะ
ทางเลยที่ยี่สิบสี่ดอกอ่ะ
เออ
ถ้าได้สามสิบ กว่าอีดังเฮงกว่านี้ได้เนาะ
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งใน
เอาเอา
เอาอีกแล้ว
คลิปนี้พี่น้องกันยูเอาอีก
สโลแกนน่ะสโลแกนน่ะอยู่ใจกันร้อยอ่ะครูเบียร์ตู้นาทีมอ่ะ
เออ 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 เออจีมีตู้นาทิพย์อีกเออ
นาทีมหมอลำอ่ะ
อันนั้นเป็นโลกของอนาคต
โลกอนาคตเพราะว่าเราว่า
แต่ว่าปานนี้คิดว่าน้ำหนักจะว่ามันจีเรียนขึ้นแต่สักกันไม่ใช่สิบล้อ
เออบ่บ่ได้แล้วเออบ่ได้แล้วอืมเพราะว่าอันเราว่าอัน
เออ
เอาว่าไว้ถ้าทั้งเงินตู้ไอ้แผ่นไวนิลนี่ให้มันออกขึ้นมา
เออบอสอันนี้ก็เอาไปนิ้วออกกันเลยหรอก
บ่เดี๋ยว เดี๋ยวสิลองเนี่ยหาวิธีแก้ไขผาไว้นิ้วนะครับบาด
เออ แม่นๆต้องหาวิธีโอ้
พอบังเครื่องเสียงเลยครับ
บังอีหลีเดี๋ยวมันเว้าเล่นเด้
เนี่ย
เนี่ยครับ
ทึบเลยเหรอ
อ่ะเรียบร้อยครับ
อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆครับที่
ครับ
ให้โอกาส
ครับ
มาเฮ็ด
พอจูก็ได้แวะมาเบิ่งข้าวเดียว
เพราะว่า มันปวดหัวตั้งแต่อัน อันเปิดอันวงอันลำเพิ่นโชว์พุ่นน่ะ
<laughs> เอาได้สวงแล้วล่ะบัดนี้
อ่ะ สองแล้วสองแล้วโอ้ยมีแฮงกินข้าวแซ่บนอนหลับบัดนี้
ครับ
รับไปตำรวจแล้วบัดนี้
เนียนหลับเลยบัดนี้
อันนี้ประสั่ง ดิ่งโอ้ดิ่งประสั่ง เปล่ากลับมาตั้งแต่ชัยภูมิเลย
แม่น
ครับไปเคลียร์งาน
ครับ
เออ
อยู่บ้านกับมาหอดกันค่ำๆ
อืม
เออ
อันนี้ก็ประชุม บ่ล้ำเต้นบ่ถือกัน
ครับ
เออ
ไป
ร้องบ่ถือคีย์ผู้ใดบ่โจไปปรับไปแล้ว
อืมอืม เนี่ย
เออเคียงเสียงบ่ถือ
ปรับแล้ว
ก็ปรับแล้ว
เออมาปรับแล้ว
มีแต่ที่ดีไปนาทันบัดเนี่ย
ไม่ได้ไม่ดีไปหน้าก็คือ save อย่าลืม save
ครับ
ครับ
save
เห็นแล้วถอดอบออกเลยดิ
ว่า save ค่าแล้วก็ก๊อปค่าไปใส่อีก
ให้แฟนได้อีก
ก็ก๊อป
โอ้ยก็ไปใส่ลำเบิน
อีกเคียงหนึง
ก็ก๊อปใส่แค่นั้น
โชว์ ครับ
อืมเพราะว่ามันเซตเดียวกัน
เพราะมันเซตเดียวกัน
มันอันเครื่องเดียวกัน
เสียไปบ่นี่
เสียแล้ว
เสร็จแล้ว
เสียเสียเสียดิ
เสียเลย ว่าเงินบ่เสียเว้ยมันซี่ซี่ซี่
เออ เออ
เออ
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็ง
โอเคครับ ครับ
อ่า
แรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนคร
ครัับสวัสดีครับ
บ
มันอยู่จังไดล่ะพ่อ
เขาก็หยุดด้วย